นาย UNEED ภูมิใจเสนอ Young Ones เรื่องราวของโลกอนาคต ที่น้ำมันก็กำลังจะหมดไปจากโลกใบนี้ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าความร้อนจากดวงอาทิตย์ ที่มันก็ส่งผลทำให้น้ำกลายเป็นสิ่งที่หายาก และมีค่ามากที่สุด จึงทำให้ผู้คนที่รอดชีวิต ต่างออกตามหาแหล่งน้ำใต้พื้นดิน พร้อมกับทำการแย่งชิง ต่อสู้เพื่อการที่ได้มีชีวิตรอดอยู่ต่อไป เรื่องราวนี้หนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่ดินแดนอันแห้งแล้งแห่งหนึ่ง ซึ่งมันก็มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเออร์เนส ชายผู้ที่มีจิตใจที่แข็งแกร่ง และคิดที่ทำการฟื้นฟูพื้นที่ที่แห้งแล้งแห่งนี้ ให้มันก็กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางด้านเออร์เนสเขาก็มีลูกด้วยกันอยู่สองคน ซึ่งคนแรกที่เป็นคนโต เธอก็เป็นสาวสวยที่ชื่อว่าแมรี่ ซึ่งเธอนั้นก็เป็นวัยรุ่นหน้าตาสะสวย และอยู่ในช่วงรักสวยรักงาม ส่วนลูกชายคนเล็กของเขาที่ชื่อว่าเจอโลม เด็กหนุ่มขี้แยที่อยากจะเดินตามรอยเหมือนพ่อ ซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ ซึ่งในวันนี้เองทางด้านเออร์เนสเขาก็ได้พาลูกชายของเขาเดินทางไปยังสถานที่เก็บน้ำแห่งหนึ่ง แต่ทว่าพอพวกเขาเมื่อถึงก็ต้องเจอกับกลุ่มโจรสองคน ที่พวกมันนั้นก็กำลังงัดแงะประตู เพื่อหวังที่เข้าไปที่ด้านในห้องเก็บน้ำแห่งนี้ จึงทำให้ทางด้านเออร์เนสเขาก็ต้องตัดสินใจ ใช้ปืนยิงขู่พวกโจรพวกนี้พร้อมกับพูดบอกให้พวกมันนั้น ให้รีบออกมาจากที่ตรงนั้นทันที แต่ทว่าโจรสองคนนี้กลับไม่ยอมฟังในสิ่งที่เออร์เนสพูดแต่อย่างใด และยังพยายามที่จะล้วงปืนออกมาทำการยิงสวนเขา พอเห็นแบบนี้เออร์เนสเขาก็เลยต้องตัดสินใจ ที่ทำการยิงปิดจ็อบโจรทั้งสองคน จนตายในที่สุด เพราะเขาก็รู้ดีว่า ตอนนี้สิ่งที่มีค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทอง นั่นก็คือน้ำ พอเห็นแบบนี้จึงทำให้พระเอกเขาก็ตกใจ ที่เห็นพ่อของตัวเองนั้นทำการฆ่าปิดจ็อบโจรพวกนี้ เพียงแค่พวกเขาก็ต้องการน้ำ ซึ่งในเวลาต่อมาเออร์เนสเขาก็ได้นำศพโจรทั้งสองคนนำไปฝังดิน และพอเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลง เขาก็เข้ามาในห้องเก็บน้ำของตัวเอง และลองทำการเปิดวาล์วน้ำดู แต่ทว่าสิ่งที่ไหลออกมากลับเป็นเพียงแค่ขี้เลนเท่านั้น จึงทำให้เขาก็รู้ทันทีว่าเส้นทางเดินน้ำของพวกเขานั้น มันก็กำลังเกิดปัญหาบางอย่างขึ้น จึงทำให้สองพ่อลูกก็ตัดสินใจที่ใช้ลาเป็นพาหนะในการแบกของเพื่อจะนำอาหารสำเร็จรูปกับเหล้าที่ซื้อมาจากที่ด้านในเมืองนำไปขายต่อให้กับพวกคนงานก่อสร้างที่อยู่บนชานเขา ซึ่งนั่นมันจะทำให้เขาได้เจอกับหัวหน้าคนงานคนหนึ่ง ซึ่งทางด้านเออร์เนสเขาก็เลยสอบถามถึงเส้นทางการเดินน้ำที่เปลี่ยนไป แต่หัวหน้าคนงานคนนี้กลับเปลี่ยนเรื่องคุยและได้พูดกับเขาว่าถ้ายังอยากค้าขายกับเขาอีกต่อไปแกก็ไม่ต้องสนใจเรื่องที่พวกเรานั้นก็กำลังทำอยู่มันก็น่าจะดีกว่านะ ซึ่งพอได้ยินแบบนี้จึงทำให้เออร์เนสเขาก็เลยต้องยอมรับการตัดสินใจของคนงานสร้างทางน้ำคนนี้แบบไม่มีทางเลือก และหลังที่เออร์เนสกับพระเอก ลงมาจากภูเขาเพื่อเตรียมตัวที่กลับบ้านในขณะที่ลาตัวนี้มันก็ค่อยๆเดินลงมาเหมือนกลับพลาดท่าจนตัวของมันนั้นก็ขาหักซึ่งพอเห็นแบบนั้นพระเอกเขาก็รู้สึกเสียใจมากและพอเออร์เนสรู้ว่าเจ้าลาตัวนี้มันก็ขาหักและก็ไร้ประโยชน์แล้วจึงทำให้เขาตัดสินใจที่จะฆ่าลาตัวนี้ทิ้งทันที ซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะว่าเขาก็ไม่อยากเห็นและได้ยินเสียงร้องโหยหวนของมันอย่างทรมานอีกและหลังที่พวกเขาทั้งคู่ได้กลับมายังที่บ้านทางด้านแมรี่ลูกสาวคนโตเธอก็กำลังยืนล้างจานด้วยทรายเพราะเนื่องจากน้ำมันก็เป็นสิ่งที่หายากเกินกว่าที่เอามาใช้ล้างจานชามพวกนี้ อีกทั้งระบบไฟฟ้าต่างๆในบ้านของเออร์เนสนั้นเขาก็ใช้พลังงานมาจากแผงโซลาร์เซลล์เท่านั้น ภาพก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมาซึ่งทางด้านเออร์เนสเขาก็ได้พาพระเอกมาร่วมในงานประมูลหุ่นยนต์ที่ตัวเขานั้นก็คิดจะนำมันมาทำการทดแทนลาที่ตายจากไป เพื่อที่ว่าจะได้ใช้มันมาทำการไว้ใช้ส่งสินค้า และหลังที่การประมูลนี้สิ้นสุดลง ในที่สุดเออร์เนสเขาก็ได้เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ไปจึงทำให้ทางด้านเฟรมลูกชายของเจ้าของงานประมูลทำการแสดงความยินดีกับเออร์เนสที่ได้หุ่นยนต์ของพ่อของเขาไปใช้งานแต่แท้จริงแล้วเฟรมเขาก็อยากจะได้หุ่นยนต์ตัวนี้ของพ่อเก็บเอาไว้ใช้งานซะเองแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ต้องสูญเสียมันไปให้ครอบครัวของเออร์เนส และหลังจากนั้นเออร์เนสก็ได้พาพระเอกมาเยี่ยมแม่ของเขาที่โรงพยาบาลซึ่งภรรยาของเออร์เนสนั้นเธอก็ป่วยเป็นอัมพาตทั้งตัวจึงทำให้ตัวของเธอก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับเครื่องช่วยเดินและคอยให้พยาบาลพวกนี้ช่วยดูแลเธออยู่ตลอดเวลา และหลังที่ทำการเยี่ยมภรรยาของเขาเสร็จแล้วเขาก็รีบพาพระเอกกลับมาที่บ้านและในขณะเดียวกันนั้นเองทางด้านเฟรมลูกชายของเจ้าของงานประมูล เขาก็ได้เดินทางมาหาพร้อมกับพูดบอกกับพวกเขาไปว่าตัวของเขาก็อยากจะขอเช่าหุ่นยนต์ต่อจากเออร์เนสที่เขานั้นก็เพิ่งได้มา แต่พอทางด้านเออร์เนสพูดถามเหตุผลกับเฟรมไปว่านายจะเอามันไปใช้ทำอะไรกัน เฟรมเขากลับนิ่งเฉย จึงทำให้เออร์เนสนั้นเขาก็เลือกตอบปฏิเสธไม่ให้หุ่นยนต์ตัวนี้กับเฟรมไป ภาพก็ตัดไปที่เช้าวันต่อมาพอทางด้านเออร์เนสมาทำการเปิดโกดังเพื่อจะนำหุ่นยนต์ตัวนี้ออกไปใช้งานแต่เขากลับพบว่าภายในโกดังมันก็มีแต่ความว่างเปล่าเขาก็จึงรู้ทันทีว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมันก็ต้องเป็นฝีมือของเฟรมอย่างแน่นอนที่แอบขโมยหุ่นยนต์ของเขาไปในตอนช่วงเวลากลางคืนจึงทำให้เขาก็ตัดสินใจรีบไปตามหาเฟรมที่บ้านของพ่อ และพอพ่อของเฟลมได้ให้ข้อมูลกับเออร์เนสว่าเขานั้นก็น่าจะนำหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นไปแอบเอาไว้ที่ด้านบนเขา และเพียงเวลาไม่นานเออร์เนสเขาก็หาเฟลมพบ จึงทำให้เขาตัดสินใจที่ใช้เชือกลากโจรหนุ่มคนนี้เพื่อคิดจะทำการลากเขาเดินกลับไปยังหมู่บ้านแต่ทว่าทางด้านเฟลมเขากลับพยายามคิดที่จะหาทางใช้ช่วงเวลาที่เออร์เนสเผลอแกล้งทำเป็นขอพักซึ่งในจังหวะนั้นเองพอเฟลมเห็นเออร์เนสเผลอเขาก็เลยใช้จังหวะนี้ทำการเขวี้ยงหินใส่ไปที่หัวเออร์เนสอย่างเต็มแรงจนตัวเออร์เนสนั้นเขาก็ต้องล้มลงพอเห็นแบบนี้เฟลมเขาก็เลยตัดสินใจที่จะขอเอาคืนเออร์เนสบ้างโดยการนำเชือกมาผูกกับตัวเออร์เนสทำการผูกติดอยู่กับเจ้าหุ่นยนต์และตั้งค่าให้มันนั้นเดินลากเออร์เนสออกไปจนท้ายที่สุดแล้วเขาก็ต้องตายอย่างทรมาน ซึ่งหลังที่เวลาผ่านไปหนึ่งวันพอทางด้านพระเอกเห็นพ่อยังไม่กลับมาเขาก็รู้สึกสังหรณ์ใจเลยคิดที่ออกไปตามหาพ่อของเขา และพอเขาเห็นร่างของพ่อเขาก็ต้องช็อกเพราะมันก็เป็นร่างที่ไร้วิญญาณโดยศพของเออร์เนสพ่อของเขานั้นเขาก็ได้นอนตายแถมยังผูกติดอยู่กับเจ้าหุ่นยนต์ของเขาภาพก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมาในงานพิธีศพของเออร์เนสซึ่งพวกเขาก็จัดขึ้นแบบเรียบง่ายซึ่งตอนนี้ทุกคนต่างก็อยู่ในอาการที่โศกเศร้าและก็เสียใจ และมันก็ดูเหมือนกับว่าทางด้านเฟลมเขาก็จะทำตีเนียนนิ่งเฉยเหมือนกับว่าเรื่องพวกนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นพร้อมกับพยายามคิดที่ทำดีโดยการขับรถไปส่งพวกเขาทั้งสองคนที่บ้าน ทันทีที่พระเอกมาถึงที่บ้านเขาก็ตัดสินใจหยิบค้อนขึ้นมาพร้อมกับใช้มันทุบเจ้าหุ่นตัวนี้เพื่อระบายความโกรธแค้นเนื่องจากตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อของเขานั้นตายได้ยังไงกัน พร้อมกับคิดว่าระบบหุ่นยนต์ของตัวนี้มันอาจจะพังจนเป็นต้นเหตุให้พ่อของเขานั้นก็ต้องตาย ซึ่งพอเห็นแบบนั้นเฟลมเขาก็ได้แค่ยืนมองโดยไม่กล้าที่จะพูดคุยอะไรกับพระเอก และหลังจากนั้นเฟลมเขาก็เลือกมาตีสนิทกับพระเอกเพราะอยากจะได้แมรี่พี่สาวของพระเอกมาทำเมียและพอพวกเขาทั้งคู่ได้พูดคุยกัน มันก็เหมือนกับว่าตอนนี้ทุกอย่างมันก็น่าจะลงตัวแล้วจึงทำให้ทางด้านเฟลมเขาก็รีบมาหาคนสร้างถังน้ำพร้อมกับขอทางเดินน้ำให้กับไร่ของครอบครัวของแมรี่เพราะเขาก็มั่นใจว่าที่ดินผืนนั้นมันก็อุดมสมบูรณ์และมันก็ได้สามารถทำกำไรได้มหาศาล และทันทีที่หัวหน้าคนงานได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยตัดสินใจที่ลองให้เฟลมได้ทำการเกษตรเพื่อหวังผลประโยชน์ที่เขานั้นก็กำลังจะได้ตามมาและพอเวลาผ่านไปทุกคนก็ได้มารวมตัวกันที่ประตูทางน้ำเพราะเนื่องจากวันนี้พ่อของเฟลมก็ได้ทำการเปิดพิธีเปิดทางน้ำอย่างเป็นทางการและเขาก็มั่นใจว่าลูกชายของเขาจะทำให้ที่ดินของเออร์เนสนั้นกลับมาสมบูรณ์ได้อีกครั้งหนึ่ง และหลังที่เวลาผ่านไปนานจนหลายเดือนในที่สุดเฟลมเขาก็สามารถทำมาได้สำเร็จ จนพื้นที่ของเออร์เนสได้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งแถมตอนนี้เขาก็ยังได้แมรี่พี่สาวของพระเอกมาเป็นภรรยาตามที่เขานั้นต้องการอีกด้วยซึ่งตอนนี้ทางด้านแมรี่เธอก็กำลังตั้งท้อง จึงทำให้ในที่สุดพวกคนทั้งคู่ก็ได้จัดพิธีแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนในวันหนึ่งพ่อของเฟรมเขาก็ได้พานายธนาคารมาทำการเวนที่ดินครอบครัวเออร์เนสคืนเพราะเนื่องจากเออร์เนสเขาก็มีหนี้สินที่ติดอยู่กับธนาคารเป็นจำนวนมากโดยที่เฟรมนั้นเขาก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน จึงทำให้เขาก็พยายามปกป้องที่ดินของเออร์เนสพร้อมกับพูดสัญญาว่าจะหาเงินมาคืนให้กับธนาคารทุกบาททุกสตางค์ที่ทางด้านเออร์เนสนั้นเคยยืมไปอีกด้วยภาพก็ตัดไปที่เช้าวันต่อมาทางด้านเฟรมเขาก็ได้นำหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นรถเพื่อนำมันออกไปขายแถมเขาก็ยังหลอกให้น้องชายของเขานำลูกที่เป็นเด็กทารกออกไปด้วยกันอีกด้วยและที่แย่ไปมากกว่านั้นเขาก็ยังนำลูกชายของน้องชายของเขาเอาไปขายให้กับพวกแก๊งคนจรซึ่งคนพวกนี้มันก็จะนำเด็กทารกนำไปขายต่อกับพวกคนรวย โดยที่น้องชายของเฟรมนั้นเขาก็ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนและด้วยความซวยในที่สุดพวกเขาทั้งคู่ก็เลยโดนแก๊งพวกนี้ทำการตลบหลังจนน้องของเฟรมนั้นก็โดนพวกมันยิงจนล้มลงในที่สุดซึ่งพอเห็นแบบนี้เฟรมเขาก็เลยต้องรีบหนีออกไปจากสถานที่แห่งนั้นอย่างหัวซุกหัวซุนแถมเขาก็ยังต้องทิ้งเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เอาไว้และรีบวิ่งหนีออกมาให้เร็วที่สุด ภาพก็ตัดไปที่หลายวันต่อมาหลังที่เฟรมได้เงินมามากพอสมควรแล้วจากการขายลูกชายของน้องชายโดยที่เขาก็ไม่กล้าบอกใครซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาก็ต้องนำเงินจำนวนนี้ไปจ่ายค่างวดให้กับนายธนาคารและพอพระเอกเขาเห็นว่าหุ่นยนต์ของพ่อเขาหายไป เขาก็เลยพูดถามกับเฟรมว่านายขายหุ่นตัวนั้นทิ้งไปแล้วใช่ไหม เฟรมก็เลยพูดตอบกลับพระเอกไปว่ายังไงที่ดินครอบครัวพวกนายมันก็ต้องมาก่อนส่วนตอนนี้ทางด้านหุ่นยนต์ของพ่อพระเอกพอมันเป็นหุ่นไร้นายทันทีที่มันได้รับความเสียหายซึ่งมันก็ถูกโปรแกรมเขียนเอาไว้ให้มันหาทางเดินกลับมาหาคนที่สร้างมันขึ้นมา จึงทำให้มันนั้นค่อยๆเดินโซซัดโซเซ กลับไปหาเควินผู้ผลิตหุ่นยนต์เพื่อออกมาจำหน่ายกับพวกเกษตรกร และทันทีที่เขาได้เจอหุ่นยนต์ของเออร์เนส เขาก็ได้ทำการวิทยุป่าวประกาศตามหาคนที่เป็นเจ้าของที่ชื่อว่าเออร์เนสให้รีบมารับกลับไปแต่ทว่ามันก็ไม่มีใครกลับมารับมัน ภาพก็ตัดไปที่เช้าวันต่อมาพอพระเอกไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลซึ่งพวกเจ้าหน้าที่พวกเขาก็ได้พูดบอกกับพระเอกไป ว่าหุ่นยนต์ครอบครัวของเขานั้นตอนนี้มันก็ได้เดินไปอยู่กับเควินจึงทำให้พระเอกนั้นก็ตัดสินใจที่จะแอบเดินทางไปหาเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เพียงลำพัง และหลังที่พระเอกได้พบกับเควิน ซึ่งเควินนั้นก็ได้ให้ข้อมูลต่างๆในเรื่องของหุ่นยนต์ของเขาว่าทุกตัวมันก็จะมีกล้องที่ตาไว้คอยทำการบันทึกภาพในรูปแบบแสงเลเซอร์ และทางด้านเควิน เขาก็บอกให้พระเอกนั้นทำการดูสาเหตุที่มันก็เดินกลับมาที่นี่รอเขาไปพลางๆก่อนเพราะเนื่องจากเขาก็มีธุระที่ต้องออกไปข้างนอกชั่วคราวและทันทีที่พระเอกหมุนวิดีโอดูไปเรื่อยๆเขาก็ได้เห็นคลิปคลิปหนึ่งตอนที่พ่อของเขาก็อยู่กับเฟลมจึงทำให้เขานั้นก็รู้ทันทีว่าแท้จริงแล้วเฟลมเขาก็เป็นคนเขวี้ยงหินใส่ไปที่พ่อของเขาแถมเขาก็ยังนำร่างของพ่อผูกติดเอาไว้กับเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้อีกซึ่งเมื่อเห็นแบบนั้นพระเอกเขาก็อดไม่ได้ที่ร้องไห้ออกมาเพราะเขานั้นก็ต้องช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและหลังที่หุ่นยนต์ตัวนี้ถูกซ่อมเสร็จแล้วพระเอกก็นำมันกลับมาที่บ้านและพอเฟรมเห็นเจ้าหุ่นตัวนี้เขาก็ต้องตกใจแต่เขานั้นก็พูดอะไรไม่ได้แต่ถึงแม้ว่าตอนนี้พระเอกจะรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้ว แถมเฟรมก็ยังหลอกฟันพี่สาวของเขาและแกล้งทำให้พี่เขยที่แสนดีอีกแต่ยังไงพระเอกก็ยังต้องกลั้นใจฝืนทนเก็บเรื่องราวทั้งหมดนี้เอาไว้ก่อน จนในวันหนึ่ง เฟลมเขาก็ได้รับจดหมายของน้องชายที่ส่งมาบอกว่าตัวของเขานั้นก็ยังไม่ตายและอยากให้เฟลมนำเหล้าพร้อมกับอาหารมาส่งให้กับเขาตรงทางแยกบริเวณชันเขา ซึ่งพอรู้แบบนั้นเขาก็เลยนำมีดพกติดตัวไปเพื่อหวังให้ทำการฆ่าปิดปากน้องชายและตัดสินใจที่นำเจ้าหุ่นยนต์ออกเดินทางไปด้วยกัน และในขณะที่เฟลมพยายามขึ้นไปบนเขาเพื่อตามหาน้องชายอยู่นั้น ทันใดนั้นตัวของเขาก็พลาดท่าตกลงไปในหลุมขนาดลึกจนขาเขาก็หักไม่สามารถกลับขึ้นมาได้ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้เฟลมจะพยายามตะโกนเรียกขอความช่วยเหลืออย่างสุดเสียง มันก็ไม่มีใครได้ยิน และในที่สุดมันก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับจ้องมองเขา ซึ่งชายคนนั้นเขาก็คือพระเอกเด็กหนุ่มขี้แยที่ฝันอยากจะเป็นเหมือนพ่อซึ่งจริงๆแล้วพระเอกนี่แหละที่เป็นคนแอบขุดหลุมพรางพวกนี้เอาไว้ พร้อมกับทำการเขียนจดหมายหลอกให้เฟรมออกมาที่ด้านนอกเพื่อตกลงไปในหลุมนี้ แต่ถึงแม้ว่าตอนนี้เฟลมเขาจะพยายามร้องขอชีวิตกับพระเอกยังไง แต่สิ่งที่เฟลมทำกับพ่อของเขานั้นมันก็ยากเกินที่จะให้อภัยพระเอกตัดสินใจนำปืนของพ่อก่อนที่เล็งตรงไปที่เฟลมเพื่อทำการยิงปิดจ็อบจบเรื่องทั้งหมดนี้ซะ และหลังจากนั้น เขาก็ได้เดินทางกลับไปที่บ้านพร้อมกับเจ้าหุ่นยนต์ของพ่อโดยที่ทางแมรี่พี่สาวของเขาเธอก็กำลังยืนตากผ้าอยู่และเธอก็ได้พูดกับน้องชายของเธอไป ว่าต่อจากนี้ นายก็อย่าคิดทำตัวเป็นผู้ใหญ่อีก มันก็น่าจะดีกว่า และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องนี้ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ